ก่อนที่เราจะโยงเข้าไปในภารกิจนะคะ ก็คืออยากให้ทราบถึงภารกิจหลักของสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนะคะ ก็คือสำนักงานเนี่ยจะเป็นหน่วยงานที่มีภารกิจหลักที่เกี่ยวกับการสนับสนุนงานด้านนิติบัญญัติ ซึ่งก็จะเป็นการดำเนินการด้านตรากฎหมาย การควบคุมการบริหารราชการนะคะ แล้วก็ตลอดจนการให้ความเห็นชอบในเรื่องต่างๆ ซึ่งจะเป็นการสอดรับตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยนะคะ ที่ท่านได้กำหนดไว้ก็โดยทำหน้าที่สำนักงานเราเนี่ยจะทำหน้าที่ในเป็นหน่วยงานธุรการด้านการประชุม ก็อย่างที่ทราบๆอยู่นะคะ ก็การประชุมของเราก็ที่จะเด่นชัดตามตามทีวี ตามโทรทัศน์ที่เราได้ได้ชมนะคะ ก็คือมีการประชุมสภาผู้แทนราษฎร แล้วก็การประชุมร่วมกันของรัฐสภานะคะ ในลักษณะงานก็คือว่าง่ายๆว่าเป็นงานที่ ดำเนินงานเนี่ยของฝ่ายนิติบัญญัติ ทั้งหมดที่เราจะทำ ซึ่งงานเนี่ยมันค่อนข้างต้องสตริกนิดนึง เนื่องจากว่าจะต้องมีความรวดเร็วถูกต้องนะคะ แล้วก็ต้องแม่นยำด้วยในคำพูด แล้วก็ ในการจดประชุมเนี่ยหลักสำคัญก็คือชาวเลขนี่แหละ พวกทีมชาวเลขจะเป็นคนจด ก็คำว่าชาวเลขเนี่ยก็หมายถึงว่าจดทุกถ้อยคำ เสียงของในการประชุมทั้งหมดทุกประโยคที่ท่านสมาชิกได้กล่าวมา มันจะลงบันทึกลงในรายงานการประชุมและชาวเลขทั้งหมดนะคะ อันนี้ก็เลยจะเป็นเขาเรียกว่าหลักสำคัญใจความสำคัญของการทำงานของชาวเลขโดยตรง
จริงๆ ถ้าตามตัวชี้วัดที่สำนักงานได้กำหนดเนี่ยมันจะ สิบ วันทำการ ต่อละ หนึ่ง การประชุม แต่ณตอนนั้นที่กำหนด สิบ วันเนี่ยเราอะมีพื้นฐานอาทิตย์ละ หนึ่ง ครั้ง ต่อการจดประชุม หนึ่ง ครั้ง แต่ณปัจจุบันเนี้ย หนึ่ง อาทิตย์เนี่ย สาม หรือ สี่ ครั้งด้วยซ้ำ
คือก่อนที่จะพูดถึงระบบ Speech to Text นะคะว่า เราเราถามว่าเรามีระบบอะไรที่สนับสนุนตรงนี้ไหมเรามีระบบสนับสนุนอยู่นะคะ เราเรียกว่าระบบสนับสนุนการจดการจดและจัดทำรายงานการประชุม ในส่วนนี้ก็คือเมื่อส่งสัญญาณเสียงและตัดตัดตอนให้เจ้าหน้าที่พิมพ์ส่งมาเนี่ยเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องดำเนินการก็คือว่าฟังเสียงแล้วพิมพ์พิมพ์ดีด ในส่วนของการประชุมคณะกรรมาธิการในทุกเครื่องที่เราจะเห็นเนี่ยนะคะ ก็คือเราจะมีระบบ Record Meeting ช่วยในการตรงนี้เหมือนกัน ก็คือเจ้าหน้าที่ก็ไปที่ห้องประชุม จดชวเลขเสร็จ แล้วก็สังเกตการอะไรเสร็จปุ๊บ ก็นำเสียงที่บันทึกเสียงมาจาก เอ็ม พี สาม เอ็ม พี สี่ เนี่ยค่ะ มาเข้าเครื่องเพื่อเข้าระบบ Record Meeting ซึ่งระบบ Record Meeting กับระบบถอดการประชุมที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ย คือเจ้าหน้าที่จะต้องพิมพ์ฟังเสียงและพิมพ์ดีดออกมาให้เป็นตัวอักษร ซึ่งทั้งสองระบบเนี่ยโอเคมันช่วยเราได้จริง แต่ ความเหนื่อยล้าของข้าราชการเราเนี่ยมันมันเยอะจาก ที่ผบ.กลุ่ม ได้พูดนะคะว่า งานเราเนี่ยค่อนข้างจะโหลดรับงานเยอะ แล้วเราก็ต้องมาทำงานตรงนี้ แล้วต้องพิมพ์อีก ทั้งเข้าไปจดด้วย แล้วมาพิมพ์อีกเนี่ย ซึ่งมันจะเหนื่อยละ มันจะมีความล้าทั้งร่างกาย แล้วก็สภาพจิตใจตรงนี้ ก็ ที่เข้ามาเนี่ยน้องเขาก็เลยมาบอกว่าอยากให้มาสานต่อเรื่องเกี่ยวกับระบบ ที่ Speech to Text ที่เดิมที่เดิมมันจะชื่อ ระบบพาทีถูกไหมคะ อันนี้ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นหนึ่งระบบหนึ่งที่สามารถมาช่วยดุลยภาพชีวิตของข้าราชการให้สามารถปฏิบัติงานได้ เดิมจากที่ว่าจะต้องเอาเสียงมาแล้วก็ต้องพิมพ์ คราวนี้เปลี่ยนใหม่ก็คือเอาเสียงมา ระบบสามารถทำเป็นเทคได้เลย พอเป็นเทคเป็นคำพูดออกมา ข้าราชการแค่ทำว่ามานั่งตรวจเช็คจากเสียงว่า ถูกต้องอักขระไหม หรือว่าเวลาท่านสมาชิกเนี่ยท่านจะไม่พูดคำว่า ชัดเจนนะคะ อย่างเช่นยุทธยา เขาจะพูดไม่อยุธยาก็ยุทธยา แต่ทุกคนเข้าใจได้เลยว่าคำนี้คือพระนครศรีอยุธยา เพราะฉะนั้น เอ ไอ เนี่ยมันจะจำให้เราเลยว่าถ้าเจอคำว่าอยุธยาหรือยุทธยา มันก็จะปรับให้เราเป็นพระนครศรีอยุธยาได้เลย อันนี้มันก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะสามารถช่วย support เจ้าหน้าที่ของเราได้
ก็ที่เห็นชัดเจนเลยน่าจะเป็นการลดขั้นตอนในการปฏิบัติงาน อย่างท่านผอ.ได้กล่าวเบื้องต้นไป ปกติพอเวลาเราไปจดประชุมหนึ่งเนี่ย ถ้าเป็นประชุมใหญ่มันก็จะเป็น real time เลย ตัดเสียงมา การที่บอกว่าลดขั้นตอนก็คือ ถ้าเราใช้ระบบเนี้ยเข้ามาช่วยในการสนับสนุนงานเราเนี่ย เจ้าพนักงานเราไม่ต้องพิมพ์ เพราะว่าพอเราเอาไฟล์เสียงอัปโหลดเข้าไปในระบบเนี้ย ถ้าเป็นกรรมาธิการนะคะ มันก็จะตีออกมาเป็นตัวรายงานเลย เจ้าพนักงานก็จะลดขั้นตอนในการพิมพ์ตรงนี้ไป แล้วก็แค่ตรวจทานความถูกต้อง ทำให้รายงานเนี้ยสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นมันลดขั้นตอนก็คือลดขั้นตอนในการพิมพ์ของเจ้าพนักงานนะคะ
คือถ้าท่านขอปุ๊บเราสามารถดึงออกมาเป็นเทคได้เลย พอเป็นเทคเราแค่ตรวจสอบว่าเสียงของท่านสมาชิกอันนี้ตรงไหม ก็คาดว่าคงไม่ถึง ครึ่งวันก็น่าจะมอบให้ท่านได้ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ง่ายๆ มันไม่ได้ลงลึกถึงข้อกฎหมาย
บริษัท เอ ไนน์ ของเราก็คือเป็นสตาร์ทอัพจากสวทช นะครับ เราเปิดมาได้ประมาณ สาม ปีแล้วนะครับ เป้าหมายของเราคือการนำเอาเทคโนโลยีที่พัฒนาโดย NECTEC สวทช นะครับนำมาทำเป็นโซลูชัน มาสร้างเป็นแพลตฟอร์มนะครับแล้วก็ให้บริการลูกค้าครับคอนเซปต์เริ่มต้นคืออันนี้เป็นความร่วมมือเลยนะครับที่เราทางบริษัท เอ ไนน์ นะครับทำร่วมกับทีมวิจัยของ NECTEC สวทช นะครับโดยการนำเอาเทคโนโลยีที่เรียกว่า Speech to Text นะครับมาเป็นตัว Engine หลักนะครับแล้วเราก็ทำระบบที่เป็นแพลตฟอร์มนะครับโดยที่ Customize ให้เข้ากับ Workflow ของการทำงานของรัฐสภา รัฐสภาเนี่ยนะครับเวลาเขาประชุมกันนะครับอภิปรายหรือว่าประชุมกรรมาธิการจะต้องมีการจัดทำรายงานทุกนะครับทุกๆการประชุมด้วยกันทีนี้ pain point ก็คือเรื่องของการทำรายงานนี่มีความเหนื่อยล้านะครับต้องมาพิมพ์เองทั้งหมด การนำเอาเทคโนโลยี Speech to Text คือทำให้การทำงานเนี่ยมันเร็วมากขึ้นนะครับเรื่องของประสิทธิภาพเองเนี่ยช่วยลดเวลาในการจัดทำรายงานได้ได้อย่างมากเลยความแม่นยำเนี่ยนะครับตัว Engine เองเนี่ยเราเราทดสอบไปแล้วนะครับก็มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสมมุติเราพูดไป หนึ่งร้อย คำนะครับถูกต้องเนี่ยเกินกว่า เก้าสิบ คำด้วยกัน รวมถึงประสิทธิภาพเองที่เขาเปรียบเทียบนะครับ เดิมเนี่ยถ้าเกิดไฟล์ สามสิบ นาทีนะครับทำรายงานใช้เวลา สองถึงสาม ชั่วโมง เหลือแค่ประมาณ ยี่สิบ นาทีเอง
คราวนี้ระบบที่เราเอาไปนำเสนอครับเราก็จะอิง flow เดิมให้ได้มากที่สุด เพื่อลดภาระการเรียนรู้ของของเจ้าหน้าที่นะครับ โดยที่ครั้งแรกเนี่ยเราก็จะนำสัญญาณ ที่ถ่ายทอดมาแบ่งเป็นตอนละห้านาทีเหมือนเดิมเลย แต่หลังจากที่แบ่งแล้วเนี่ยแทนที่เราจะส่งไปยังให้เจ้าหน้าที่เลยเนี่ยเราจะเอาสัญญาณตอนนี้ครับส่งเข้าไปยังระบบถอดความอัตโนมัติก่อน เพื่อให้ระบบมันถอดความมาเป็นข้อความ นะครับแล้วค่อยส่งข้อความชุดนี้เข้าไปยังเจ้าหน้าที่ชวเลขที่ทำหน้าที่จดรายงาน นะครับเจ้าหน้าที่ชวเลขเนี่ยจากเดิมที่ต้องมานั่งฟังแล้วเริ่มถอดความตั้งแต่ต้นเนี่ยก็จะเปลี่ยนบทบาทนิดนึง นะครับจากการถอดความจากตั้งต้นเนี่ยกลายเป็นผู้แค่แก้ไข นะครับแล้วก็ปรับรูปแบบของรายงานให้ถูกต้องตามตามมาตรฐานของทางสภาครับ ขั้นตอนอื่นๆจะเหมือนเดิมละคือพอผ่านผู้ตรวจทานผู้จดก็จะส่งไปยังผู้ตรวจทาน แล้วก็ผู้รวบรวมเหมือนเดิมนะครับโฟลโดยรวมจะเป็นแบบนี้
ก็เรื่องของตัว Engine เองครับที่ที่เรียกว่ามีการเข้าใจภาษาไทย ไม่ว่าจะเป็นตัวเลขเลขไทยเองครับ เรื่องของคำทับศัพท์ตัวย่อ นะครับเรื่องของชื่อบุคคล อันนี้เป็นเรื่องของการทำรายงานที่ต้องแม่นยำถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ตัว Engine ที่เราใช้ นำมาใช้ในตัวระบบเนี่ยค่อนข้างดีนะครับมีความแม่นยำสูง